สวัสดีเพื่อนๆที่มารับชมกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู RP A17 ที่กำลังจะเข้ามา น่าจะประมาณ 4 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า RP A17 มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆคลิกมาตรงอีเวนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดมันก็จะมีเขียน RP ตรงนี้นะ RP A17 คลิกเข้าไปเลยเนาะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ อันนี้คือสิทธิพิเศษในการซื้อล่วงหน้านะครับ ส่วนผมก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 720 UC และส่วนชุดที่อยู่ด้านซ้ายมือนี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเลเวล100นะครับ เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนไปดู อันนี้น่าจะเป็นเลเวล50 หรือ 40 หรือเปล่า กับเลเวล1นะ นี่แล้วก็มีธนูด้วย แล้วก็มีแมงป่องด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของรางวัลนะครับ พวกประเภทบัตรคูปองอะไรประมาณนี้เนี่ยแต่เลเวล1จนถึงเลเวล100นะครับ ก็จะมี UC 720 UC เหรียญ G แล้วก็ชิ้นส่วนของไทอัพ ชิ้นส่วนเพชรแดง บัตรคูปองคลาสสิก แล้วก็บัตรต่างๆ อะไรพวกคะแนนกล่องของขวัญอะไรประมาณนี้ และนี่ก็เป็นประเภทชุดนะครับ พวกปืนพวก skin อะไรต่างๆนะแต่เลเวล1จนถึงเลเวล100เนาะ ก็จะมีชุดเลเวล100เลเวล40 มาเป็นชุดเลยนะ ตามที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยนะ มีแมงป่องด้วยนะครับ มีอูซี่ มีฟาร์มัส MK12 แล้วก็มีธนูด้วยนะ และรอบนี้ปืนอัปเกรดนะครับ เป็นปืน DP นะตัวนี้เลย แล้วก็มีเครื่องห้อยกระเป๋า แล้วก็ skin รถ smoke skin เครื่องบิน ตามที่เพื่อนเห็นตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือรางวัลของ RP นะแต่เลเวล1จนถึงเลเวล100 ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมเตรียม UC กันไว้เลยนะครับ หรือว่ามาจองล่วงหน้าไว้เหมือนผมเลยก็ดีนะครับ 720 UC ผมว่าคุ้มนะครับ RP Level 100 ซีซั่นนี้ผมว่าสวยมาก แล้วก็มีปืน DP อัปเกรดมาที่เราค่อนข้างได้ใช้กันบ่อยมากด้วย ผมว่าคุ้มนะครับซีซั่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ comment บอกกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ